เล่าให้ฟังหน่อยวันนี้เป็นงานอีเวนต์อะไรของเราบ้าง
นี้งานเอ่อ listening party นะครับ แล้วก็งานเปิดตัวอัลบั้มใหม่ของผมนะอัลบั้มไฟกลางคืนครับผมอัลบั้มที่สามจากยังโอมครับ
ไฟกลางคืนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ไฟกลางคืนก็เป็นเอ่อ เรื่องราวในชีวิตผมที่มันเอ่อเกี่ยวกับ ชีวิตคนกลางคืนนะ เพราะผมก็เป็นคนกลางคืนนะแบบว่า ชอบอยู่แต่ตอนกลางคืนเล่นคอนเสิร์ตก็ดึกนอนเช้าเนอะเราก็เอาเรื่องราวที่เราเจอในตอนกลางคืนไม่ว่าจะเป็นแบบ สังคมกลางคืน บรรยากาศกลางคืน ต่างๆ เกี่ยวกับกลางคืนในชีวิตผมครับผม
แล้วอ่า inspiration ของแต่ละเพลงที่แต่งมาค่ะ มาจากตัวเองมาจากเพื่อนหรือใครยังไงบ้างเล่าให้ฟังได้ไหมเอ่ย
inspiration ของแต่ละเพลงใช่ไหมฮะก็ส่วนใหญ่ก็มาจากชีวิตผมหมดเลย เหมือนเดิมฮะทุกเพลงก็ มันมาจากความรู้สึกข้างในที่เราอยากจะระบายออกไปเนาะเหมือนทุกครั้งก็ บางครั้งมันก็เศร้าบ้าง บางครั้งมันก็เหงาบ้าง บางครั้งมันก็ รู้สึกอยากจะสู้ อยากจะลุย เพราะฉะนั้นเอ่อ แต่ละเพลงมันก็จะมีอารมณ์ที่ผมถ่ายทอดจาก เรื่องราวของผมออกไปครับ
อัลบั้มนี้มีทั้งหมดกี่เพลงแล้วมีเพลงไหนที่เราอยาก represent ให้กับสื่อหรือแฟนๆฟังมากบ้างคะ
อัลบั้มนี้มีทั้งหมด สิบสาม เพลงนะฮะ สิบสาม track เพลงที่อยากให้ลองฟังกันที่ผมชอบที่สุดตอนนี้นะ ชื่อเพลงว่าใจฉันตามเธอไปครับ
ทำไมถึงอยากให้ฟังเพลงนี้มากที่สุด
เพราะว่าเพลงนี้ตอนผมแต่งผมเศร้ามาก ผมแบบเศร้าที่สุดเลยในอัลบั้มเนี้ยเพลงนี้เศร้าที่สุด แต่ว่า พอแต่งออกมาแล้วมันเป็นเพลงที่อารมณ์ดีที่สุด
แล้วเพลงเพลงนี้ที่อยากให้ฟังใช่เพลงที่จะปล่อย เอ็ม วี พรุ่งนี้หรือเปล่าคะ
อ๋อ เอ็ม วี ปล่อยไปแล้วครับพี่วันนี้คนละเพลงครับ ใช่
ได้ค่ะอ่าแล้วถามได้ไหมว่าจากอัลบั้มที่สามกับอัลบั้มก่อนหน้านี้อย่างธาตุทองซาวแตกต่างกันยังไงบ้าง
ก็อัลบั้มธาตุทองซาวมันจะ เนื้อเรื่องมันอาจจะค่อนข้างวัยรุ่นนะวัยรุ่นมาก เพราะว่ามันเกี่ยวกับสมัยมัธยมนะ มันก็จะ เกี่ยวกับการต่อสู้การลุยการสนุกกับเพื่อน แต่อัลบั้มนี้มันเป็นอัลบั้มที่ ผมใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่คนเดียวอยู่กับตัวเอง แล้วก็ มันก็จะมีความเหงา มีความ คนเหงาในเมืองใหญ่ มีความแบบว่า เพลงมันก็จะแบบไม่ได้รุนแรงหรือว่าสนุกสนานเท่ากับของธาตุทองซาวด์มันจะเป็น mood ที่แบบฟังง่ายเหงาเหงา แล้วก็เหมาะกับบรรยากาศกลางคืนครับ
ถ้าให้เราอ่า sharing เรื่องสถานที่กลางคืนที่เราชอบมากที่สุดในกรุงเทพเราชอบสถานที่ไหนมากที่สุดคะ
อืมต้องเป็นทองหล่อครับ <laughs> แล้วทองหล่อผมโตมากับทองหล่ออะเพราะว่า ผมเล่นคอนเสิร์ตครั้งแรกก็เล่นที่ทองหล่อ แล้วก็เรียนก็เรียนอยู่แล้วทองก็อยู่เอกมัยก็ติดทองหล่อเอกทองหล่อเอกมัย เป็นที่ที่ผม น่าจะมีเรื่องเยอะที่สุดแล้วล่ะ <laughs>
นี่พี่อยากถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
วันนี้เห็นว่ามีปาร์ตี้ด้วยเป็นธีมไฟของเกี่ยวกับไฟกลางคืนด้วยค่ะเป็นแบบเป็นเอ่อ reference มาจากอะไรบ้างคะในงานปาร์ตี้
ไฟกลางคืนจริงๆอัลบั้มนี้มันมาจากนิตยสารฮะชื่อไฟกลางคืนเป็นนิตยสารสมัยก่อน เป็นนิตยสารที่แบบว่า เหมือนเขาจะชี้ตำแหน่งบาร์
อ่า
เหมือนสมัยก่อนมันไม่มี search เนาะเขาก็จะแบบบาร์ที่ไหนบ้าง
อ่าอ่าอ่า
มีน้องๆคนไหนบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยผมก็เลยแบบเอาความรู้สึกจากคืออัลบั้มนี้ได้ inspire มาจากหนังสือเล่มนี้เป็น จุดตั้งต้นฮะแล้วก็ ผมก็เลยพยายามอยากให้งานมันมีความเหมือนแบบคลับยุค แปดสิบ คลับในยุคสมัยก่อนที่แบบ gentleman lady and gentleman ออกมาเที่ยวใส่เชิ้ตใส่ออกมาดิสโก้กันอะไรประมาณนะครับ
จะมีแบบว่าให้เพลงออกปล่อยออกมาให้เรา dance ในปีใหม่นี้
<laughs> มีครับมีเพลง dance มีเพลง dance ในอัลบั้มมีเพลง dance อยู่
ก็มีก็ต้องเตรียมพร้อมไว้เลย มีท่าเต้นให้เราด้วยไหม
<laughs> ไม่ค่อยถนัดครับพี่เต้นเต้นไปเรื่อยเปื่อยแต่ก็เต้นได้เต้นได้
รับรองว่าได้ dance แน่นอนปีใหม่นี้
dance แน่นอนครับ
โอเค
ขอขอเล่าย้อนอีกนิดนึงค่ะว่าเพลงที่ปล่อยมาก่อนหน้านี้ในอัลบั้มอะค่ะ เราชอบเพลงไหนอีกไหม นอกจากเพลงที่เราได้ไปเซตสื่อเมื่อกี้
เอ่อ จริงก็ชอบเพลง Rap Star ครับ เพราะว่ามันเป็นเพลงเป็นเพลงแรปที่แบบ พูดถึง ชีวิตนะพูดถึง สังคมฮิปฮอปปัจจุบันที่แบบ วัยรุ่นอาจจะแบบว่า <laughs> รุนแรงกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบแล้วในเพลงนั้นก็เหมือนผมแบบ เหมือนได้สอนน้องนะฮะสอนน้องไปในเพลงว่าแบบเอ้ยเราอยากจะแรปจริงๆไหมหรือว่า เราแค่อยากมีตังค์หรือเราแค่อยากดังเอาดีๆโฟกัสให้ดีมันก็เป็นเพลงแรปที่เป็นเพลงชีวิตแล้วก็แต่ว่ายอดวิวมันก็ไปถึงสิบล้านผมก็ภูมิใจครับ
อยากจะไป featuring กับใคร
เอ่ออัลบั้มนี้ทำคนเดียวหมดเลยครับไม่ featuring ใครเลย
คนเดียวเหงาๆเลยทั้งอัลบั้ม
อะไรนะฮะ
อยู่คนเดียวเหงาๆทั้งอัลบั้มเลย
เงาเงาเลยครับโซโล่ โซโล่เลย โชว์ฝีมือการเขียนของผมแบบเต็มที่
เรามีอะไรอยากจะแนะนำน้องๆรุ่นใหม่ที่อยากเดินตามความฝันเป็นแรปเปอร์เหมือนเราบ้าง
ก็อยากให้น้องๆตั้งใจนะ โฟกัส ถามตัวเองให้ดีว่า เราทำทุกอย่างเนี้ยเราทำเพื่ออะไร อย่าลืมเด็ดขาดว่าเราทำเพื่ออะไรจำวันแรกให้ดีความรู้สึกแรกที่เราอยากแรปอยากทำเพลง มั่นคงเอาไว้กับสิ่งที่เราอยากเป็นอย่าคือมันมีหลงบ้างเนาะระหว่างทางอ่ะแต่ว่า ดึงตัวเองกลับมาให้ได้แล้วโฟกัสให้ถูกว่าเราจะไปทางไหนไปให้ถูก อย่าเขวเยอะเขวได้นิดเดียว <laughs> เพราะไม่งั้นเราอาจจะไม่มีโอกาสแก้ตัวนะบางคนดับแล้วดับเลย
ฝากอ่ะฮะ
ให้ ฝากคนเหงาๆคนอกหักมาฟังเพลงอัลบั้มนี้หน่อย
ก็คนเหงาคนอกหักนะน่าจะเหมาะเลยกับอัลบั้มนี้ เพราะว่า อัลบั้มนี้ก็ เป็นมูดความเหงาซะส่วนใหญ่ฮะแล้วก็ ลองฟังดูฮะอยากให้ลองถ้ายิ่งฟังแบบเรียงตั้งแต่หนึ่งไปจนถึงสิบสามได้ก็จะดีมากครับลองดู
โอเคค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยว insert เนาะ